ดีครับผมพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผมเอาเอามาแล้วใบเตย <laughs> เอาวิ่งตาตื่นตาตั้งมาเลยนะครับผมใบเตยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นยังลาเป็นยังอุ้ยอุ้ยหนีอะไรมานั่นฮะหนีอะไรมานั่นมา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 เร็วมาเร็ว มาเร็ว โอ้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  หนีอะไรมานั่น โอ้โอ้โอ้ โอ้หนีอะไรมานั่นไปไหนนั่นมาเร็วมาเร็ว มามาอุ้ยน้ำลึก <laughs> โอ้โอ้น้ำลึกตกใจน้ำลึก <laughs> โอ้ตกใจน้ำลึกแล้วใบเตย ฮะหนีอะไรมานั่น ฮะ หนีอะไรมานั่นอู้อู้อู้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเอา นิ่งโอ้ <laughs> เอานิ่ง โอ้หนีอะไรมา <laughs> เอา เอานิ่งเอา โอ้ยวิ่งตาตื่นตาตั้งมาเลยดู <laughs> เอ้ยตกใจอย่างบ้านแล้วนะครับผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อ่าช่องหนูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับ